จบกันแค่นี้นะ เทวดา
นี่ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เอ๊ะจะซะเดี๋ยวนี้เลย ซบ
ฉันคิดว่าฉันยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะ แกก็ต้องตายไปพร้อมกับฉันด้วย
เฮ้ยไอเทวดาบ้าเฮ้ย ที่ต้องตายมันต้องเป็นแก คนเดียวเซ่
ปีศาจและเทวดาตาย
ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เราเพิ่งจำเรื่องเมื่อชาติที่แล้วได้ พวกเราสู้กัน หมอนั่นโจมตีฉันด้วยการจับฉันไว้ แล้วระเบิดตัวเองแล้วฉันก็ตาย และศัตรูที่เป็นคนฆ่าฉันเมื่อชาติที่แล้ว
อาโก
โยชิ
อรุณสวัสดิ์
เป็นแฟนคนปัจจุบันของฉัน ในชาติก่อนตัวฉันเป็นปีศาจชั้นสูง แต่ตอนนี้ฉันเป็นเพียงแค่นักเรียนมัธยมทั่วไป ตรงกันข้ามกับฉัน เขาเป็นเทวดาที่เป็นศัตรูกับฉัน แต่ตอนนี้เขาเป็นนักเรียนธรรมดาเหมือนกับฉัน เอ้ยนี่มันน่าอายที่สุดเลย เพราะเขาเป็นแฟนของฉันในชาตินี้ แต่ที่สำคัญที่สุด ทำไมถึงมีแต่ฉันคนเดียวที่เป็นผู้หญิงวะนี่
เอ๊ะ
ตอนนี้ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว ฉันสาบานเลยว่า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรสักหน่อย ฉันจะไม่มีวันสบายใจได้จนกว่าฉันจะได้แก้แค้น อย่าโยชิ
ครับ
มามือฉัน
ไปกันเถอะ ฮะ นี่จะบอกนะว่าเธอลืมไปแล้วนะ เธอบอกกับฉันว่าอยากไป จับมือไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันไง
ฉันมันบ้าฉันมันบ้าฉันมันบ้า ทำไมตัวฉันถึงไปบอกเขาแบบนั้นกันนะ ตัวฉันในอดีตฉันเกลียดแก นี่มันมากเกินไปแล้ว ฉันรับไม่ได้ ฉันอายจะตายอยู่แล้วเนี่ย นี่ ฉันแบบนั้นไปจริงๆเหรอ
ใช่ใช่เธอพูดไว้แบบนั้น อย่ามาพูดแบบนั้นกับฉันตอนนี้นะ เธอเขินอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไม่มีทาง
อย่างนั้นเหรอ
หัวใจฉันเต้นแรง แค่จับมือเขาแค่นั้นเหรอ แม้แต่หัวใจของปีศาจก็เปลี่ยนไปเป็นเด็กสาวด้วย ดีล่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะก็ฉันจะทำให้โยชิรักจนหัวงอไปเลย คอยดูแล้วกัน โชคดีที่เขาเหมือนว่าจะจำเรื่องที่ปีศาจที่เขาฆ่า จากนั้นฉันก็จะบอกเลิกเขาและจะทำให้เขาใจสลาย
อาโกะอย่าทิ้งผมไปเลยนะ
วงเล็บภาพในจินตนาการของอาโกะ แต่ก่อนอื่นนั้นฉันจะต้องคบกับเขาต่อไป
นี่อาโกะ
ค่ะ
เธอเป็นปีศาจใช่ไหม
เอ๊ะ
เทวดาเองก็จำเรื่องของชาติก่อนได้เหมือนกัน
เทวดาเอง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ห้อง JrU me Studio ด้วยนะครับผมบาย